เอ๊ะเหตุมันเกิดเมื่อวานปะนะเมื่อวาน อีกกี่กิโลถึงเนี้ย วันนี้มาคุยกันเย็นนิดนึงนะครับกำลังเดินทางไปที่เชียงรายนะครับ ก็วันนี้ ก็ต้องมาพูดกันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง หกโจนะฮะไปหาเรื่องน้องบาสถึงที่บ้านนะครับ แล้วเผอิญว่าน้องบาสเนี่ยแกถูกกระทืบถูกฟาดดีนะมีมีดมา2อันสปาร์ต้านะฮะ ป้องกันตัวไป ตาย2นะครับเจ็บอีก2นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้พี่ไลฟ์สด ถึงนายว่ะ คือนึกถึงนายเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยชะตาชีวิตพี่แม่งโดนยิ่งกว่านี้เยอะนะฮะ โดนยิ่งกว่านี้เยอะนะครับ รอดมาได้ก็บุญแล้วถึงอายุ40เนี่ย รอดมาได้ก็บุญแล้วนะครับก็ต้องเห็นใจน้องบาสนะ คือตำรวจมันช่วยไม่ทันหรอกนะครับมาตั้ง6คนนะครับ ถ้าไม่สู้ก็ตายคาที่อ่ะ ไม่รู้ว่าน้องบาสอยู่กับแม่หรืออยู่กับพี่สาวหรือเปล่านะครับ ถ้าขืนอยู่กับแม่กับพี่สาวนี่เสร็จเลยนะครับ ถ้าพี่สาวสวยอีกแม่งยิ่งซวยไปใหญ่เลยถ้าเจอแบบนี้ นะครับ เผลอๆแม่งมีลุมโทรมนะครับ ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่าไอ้6คนที่มาลุมเนี่ย มันดูดกัญชาเปล่านะครับ มันดูดอะไรนะกระท่อมหรือเปล่าทั้งกระท่อมและกัญชาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันถูกกฎหมายแล้วอะถูกป่ะ มันถูกกฎหมายแล้ว ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ไปเรียกคุยกันแล้วมันแม่งทุบเลยเห็นดูคลิปแล้วนะครับ อ่ะพี่ถาม ทุกคนแล้วกันถ้าโดนแบบนี้ มีใครไม่สู้บ้างนะครับ มีใครไม่สู้บ้างนะครับ โทรถามจะโทรถาม191เหรอโทรถาม191โทรถามกองปราบให้มาช่วย ใครจะช่วยทันนะครับ โทรเรียกนายกให้มาช่วยเหรอ นายกไม่กล้ามาช่วยหรอกกลัวโดนลูกหลงนะครับ ก็คือนายกมาช่วยอ่ะไอ้6คนบวก1เนี่ยมันลุมนายกแน่ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องบาสนะ เห็นว่าหมอปลาเนี่ยไปประกันตัวน้องแล้วนะครับไม่รู้ว่าน้องอายุเกิน18ยังถ้า20แล้วก็โอเคว่าก็ต้องสู้กันนะฮะตั้งแต่ชั้นตำรวจ นะครับชั้นอัยการศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา นะครับทางฝั่งนู้นก็ต้องบอกพยายามฆ่าอยู่แล้วนะครับ พยายามฆ่าอยู่แล้วแต่ก็มันยังพอสู้ได้นะครับพอสู้ได้นะครับ ถ้าหมอปลา มีลงหลักประกันอะไรไม่พอก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ ผู้ช่วยสสเนี่ยประกันตัวได้อยู่นะครับดูว่าวงเงินประกันเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่า ถ้าพี่เป็นบาสอ่ะ อาจจะตาย6นะฮะอาจจะตาย6นะครับ เพราะว่า ถ้าสู้แล้วเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายมันเอาคืนอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับมันเอาคืนอยู่แล้ว เดี๋ยวมันออกมาจากคุกมันก็ออกมาเอาคืนนะครับพวกนี้ นะครับตีงูต้องตีให้ตายถ้าคิดจะสู้แล้วต้องห้ามถอย นะครับ สมัยก่อนว่า พี่ไปอะไรนะ โหตอนนั้นไปมีเรื่องกันที่ไหนอ่ะจำไม่ได้อะ RCA เมื่อก่อนนี้ RCA ก่อน RCA มันมีอีกที่หนึ่งตรงสุขุมวิทอ่ะ นะครับ แม่งแค่มองหน้าแฟนมันแม่งโอ้โหแม่งยกพวกมาเลยนะครับ ยกพวกมาเลยนะฮะ ตอนนั้นพี่อยู่เตรียมวิศวะ ไปกัน2คนแม่งมาเป็นลำรถไอชิบหาย หนีเกือบไม่ทันไม่หนีกูก็ตายนะครับไม่หนีกูก็ตาย นะครับ ตอนสมัย RCA เนี่ยโอ้โห ฟันหวุดหวิดเลยนะฮะเพื่อนพี่ ถูกคาที่เลย วันนั้นแบบมีดเกือบผ่านหลังมาดังวาบเลยนะครับ ดีนะวิ่งขึ้นแท็กซี่ทันไอ้ห่ามาเป็นฝูงอ่ะเป็น10นะครับ วันนั้นพี่ไม่ได้เอาอาวุธไปด้วยนะไม่ได้เอาอาวุธไปด้วย ไม่ได้เอาอาวุธไปแม่งสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสู้ไม่ได้ ถ้าขืนสู้ตายต้องหนีนะครับต้องหนี อย่างพี่รหัสพี่อ่ะ ที่พระนครเหนือเคยพูดให้ฟังแล้วเนี่ยเมื่อ2 ปีครึ่งที่แล้วอ่ะ พี่รหัสพี่ถูกแทงตายคาที่ปอดฉีกนะฮะ พี่รหัสนะฮะอยู่เตรียมวิศวะไฟฟ้านะครับเตรียมวิศวะไฟฟ้าตอนนั้นพี่อยู่ปี2มั้งรุ่นพี่พี่อยู่ปี3เอ้ยพี่อยู่ปี1รุ่นพี่พี่อยู่ปี2ปี2ตอนนั้นอยู่วิศวะไฟฟ้านะฮะพี่อยู่วิศวะปี1นะฮะ แล้วเบิร์นไอ้คนแทงพี่ก็รู้จักมันด้วยนะฮะ ตอนนี้น่าจะหมดอายุความแล้วครบ20 ปีพอดี นะครับหนีไปเกาะกง นะฮะ หนีไปเกาะกงนะฮะที่คดีอยู่ที่สน.ประชาชื่นอ่ะ หนีไปเกาะกงอ่ะ แล้วเผอิญว่าเพื่อนในชมรมพี่เนี่ยก็ถูกแทงประมาณ 7-8 คนด้วยกันเข้าโรงพยาบาลหมด แต่นั้นตายหนึ่งนะ เพื่อนพี่เนี่ย จบโรงเรียนดังๆในกทมแล้วก็มาต่อวิศวะโยธานะครับ แล้วปรากฏว่ามันหน้าตามันหล่อมากนะฮะสาวติดมันตึมนะฮะ สาวติดมันตึมแล้วแต่แม่งสดมากอ่ะ แม่งมาคนเดียวนะครับ มันมาคนเดียวนะฮะ มีสปาร์ต้า2เล่มเหมือนกันนะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยมี ระเบิดขวด กับระเบิดปิงปอง ระเบิดขวดระเบิดปิงปองแม่งสู้ไม่ได้ เจอสปาร์ต้ามาอย่างไวแม่งยิ่งกับฟงหวินอีกนะฮะยิ่งกับฟงหวินนะครับ มาปุ๊บ แม่งฉับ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  ตายแม่งหมดเลยตายเลยนะฮะตายหนึ่งคนบาดเจ็บ5นะครับ พี่ไปเผาพี่รหัสกับมากับมือวางดอกไม้จันทร์กับมือ นะครับวางดอกไม้จันทร์กับมือนะฮะ คืออันนี้พี่รู้จักทั้งสองฝ่ายนะฮะรู้จักทั้งคนแทงรู้จักทั้งคนโดนแทงนะฮะ โอ้สมัยก่อนมาเรียนกรุงเทพก็คิดว่ามันสนุกนะมันไม่สนุกฮะ พ่อแม่ช่วยไม่ทันหรอกครับต้องช่วยตัวเอง บอกว่ามีคนจะกระทืบไปฟ้องคุณครู ครูไหนจะมาช่วยแม่งครูยังโดนกระทืบเลย
ปล่อยไปร้านเขา
มันไม่ทันหรอก ช่วยไม่ทันยังไงก็ช่วยไม่ทัน ต้องช่วยตัวเองนะครับช่วยตัวเองเท่านั้นนะฮะ อัตเตหิอัตโนนาโถนะครับตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน เอาเป็นว่าน้องบาสถ้าน้องบาสหลุดคดีนี้มาได้นะครับมาเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลได้แต่ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคได้นะ พี่ชอบมากคนอย่างน้องใจถึงนะฮะใจถึงดีสดดี อย่างน้อยเนี่ยมาเดินตามพี่ในสภาเนี่ย มีใครมาหาเรื่องพี่เนี่ยน้องก็ใส่ก่อนได้ พี่แม่งชอบอ่ะสสในสภาแม่งใจแม่งจิบมดทั้งนั้นนะครับ น้องมาเดินตามหลังพี่นะ ถ้าใครมาเบียดพี่น้องจัดการเลย นะฮะน้องจัดการเลย นะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์มา ส่งลูกน้องมา จัดการแทนพี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปประกันตัวให้ ก็เอาเป็นว่า สู้คดีได้นะฮะ น่าจะสู้คดีได้น่าจะติดไม่นานนะฮะติดไม่นานติดไม่นาน ตาย2ศพ เป็นการป้องกันตัวนะครับเป็นการทะเลาะวิวาท น่าจะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ติดจริงๆสักประมาณ2ปีนะครับ ในช่วงที่ยังไม่ติดถ้าประกันตัวได้ ก็มาทำงานกับพี่นะครับเดี๋ยวพี่รับเป็นผู้ติดตามอย่างน้อยก็น้องก็ใช้มีดเก่งนะครับถือว่ามีเป็นคุณสมบัติหนึ่งของ คนที่จะมาเป็นผู้สมัครสส พรรคไทยศรีวิไลนะครับต้องเป็นเลือดนักสู้นะครับเพราะบางทีเราส่งผู้สมัครลงไปในเขตพื้นที่อิทธิพลเนี่ยโอ้ยมันมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดบางทีเราก็ต้องสู้ เพราะบางทีหัวหน้าพรรคก็ช่วยไม่ทัน ก็ต้องช่วยตัวเองนะครับ ก็ฝากไปยัง ตำรวจพนักงานสอบสวนนะครับ ท่านผบ.ตร.นะครับ ทำสำนวนอะไรก็ต้องดูหน่อยนะฮะใส่ไปในสำนวนเลยนะฮะว่าเขาป้องกันตัวเองนะครับ เราโดนมาหาเรื่องถึงบ้าน เราก็ต้องใส่ไปด้วยว่าเอาเป็นว่าพี่พร้อมเป็นพยานนะฮะให้น้องบาสใส่ชื่อพี่ไปเลยนะ มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะพร้อมเป็นพยานนะครับ นะฮะ ว่าสมมติถ้าพี่อยู่ในเหตุการณ์ พี่จะตัดสินใจอย่างไรกับน้องบาสนะฮะน้องบาสจะถ้าพี่เป็นน้องบาสพี่จะตัดสินใจอย่างไร นะฮะพี่ตอบได้เลยนะถ้าพี่เป็นน้องบาสนะครับ คือพี่อาจจะใจพี่อาจจะไวกว่าน้องบาสนิดนึงตรงที่ว่าถ้าพี่เห็นมันมา6 คนแล้วเนี่ย พี่คงไม่ออกมาด้านนอก เราให้มันแบบเล่นพี่สนักขนาดนั้นหรอกพี่คงต้องฟันก่อนน่ะ ต้องฟันก่อนอย่างน้อยต้องฟันก่อนน่ะ นะครับเพราะไม่งั้นโดนกระทืบตายนะฮะ สู้ได้คดีนี้สู้ได้ไม่โดนประหารชีวิตนะครับ ยังไงก็ลดโทษนะครับลดโทษ ในช่วงที่ประกันตัวมาได้ก็ มาช่วยพี่หาเสียงก่อนนะครับเดินตามพี่นะฮะอย่างน้อย อย่างน้อยเวลามีอะไรมีเรื่องกันปุ๊บอย่างน้อยก็มีบาสเนี่ยคอยช่วย นะครับถ้าบาสช่วยไม่ได้ ก็น้องบาสก็เอามีดซื้อเผื่อพี่ด้วยนะ2 เล่มนะครับ เพราะบางทีพวกรัฐมนตรีพวกนี้มันคุยไม่รู้เรื่องนะบางทีมันคุยไม่รู้เรื่อง นะครับ เอาเป็นว่าพี่เข้าข้างเองนะบาสนะครับ ไม่รู้ว่า FC ในนี้หรือสมาชิกพรรคไทยศรีวิไล ใครเห็นด้วยกับผมนะครับว่าพี่เห็นใจน้องบาสถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง นะครับ มันถึงไฟจำเป็นมันก็ต้องสู้นะครับ เพราะถ้าไม่สู้เราก็โดนจัดการนะครับเราก็ตายไอ้คนที่ตายอาจจะไม่ใช่เราก็ได้อาจจะเป็นแม่เราเป็นพี่สาวเรานะครับยิ่งถ้าเป็นพี่สาวถ้าเป็นผู้หญิงสวยๆเนี่ยอาจจะโดนลุมโทรมก่อนตำรวจช่วยไม่ทันหรอกนะครับตำรวจช่วยไม่ทันนะครับ ก็โอเค ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับไปให้ถึงน้องบาสนะครับ อันไหนอะไรเหนือบ่ากว่าแรงก็บอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จะส่งฝ่ายกฎหมายมาช่วยนะครับดูก่อนว่าหมอปลาช่วยได้แค่ไหนนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากอัยการด้วยนะครับก็ต้องดูนะฮะการลดหย่อนผ่อนโทษนะครับเพราะว่า มันเป็นการป้องกันตัวนะครับ มันเป็นการป้องกันตัวเพราะตำรวจช่วยไม่ทัน ตำรวจกองปราบตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพบกก็ช่วยน้องบาสไม่ทันหรอกถูกป่ะ จะโทรไปหาผบ.ทบ.หรอผบ.ทบ.มันช่วยไม่ทันหรอกต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ โอเคตอนช่วงท้ายมีใครจะถามอะไรไหมครับจะถึงเชียงรายแล้ว โอ้ยหน้างานเนี่ยมันต้องไปก่อนแล้วหน้างานมันต้องใส่ก่อนแล้วไม่ใส่ก่อนก็ตายอ่ะ ไม่เราก็เขาอ่ะนะครับไม่เราก็เขานะฮะถ้าไม่สู้ โอเคนะครับก็ถือว่าไฟท์นี้ พี่เชียร์น้องบาสนะครับพี่เชียร์น้องบาส แล้วพี่ก็เข้าข้างนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ